ไอ้สัตว์ผมผมไปดูทางเข้าโอ้โหเฮ้ยก่อนเราจะโดนผีหลอกตุยอะเราโดนงูกัดตุยก่อนเหมือนทางเข้าบ้านผีสิงอะดูดิ
จริง
งู เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกูนะ
เอาละจุย
หนึ่งคาถาหนึ่งคาถาต้องมาก่อนเลยขอแบบตึงๆเลยวันนี้สองคน
มีคนอยู่ไหมครับ กำใจจริงๆและผู้หญิงหญิงก็ไม่สน
พี่แจงสวัสดีครับ จะพยายามพี่
เรา
ไอ้
มันคนละชนแม่นาละมนเธอไม่
เฮ้ย
อะไร
ไอ้แบงค์ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ไอ้เหี้ยแสดงว่าคาถาดาวบ้านดอนผมได้ผล เฮ้ยผีบอกผีนะเว้ยงูบอกงูนะ
ไม่
จะเป็นอาหารหมาก็ได้นะ
โอ้
เฮ้ย
ย ทุกคน ไอ้สาว ทุกคน
ว่าผีมาแล้วบัง เฮ้ยผีบอกผีนะเว้ย
โอ้ยไอ้ชี้ ไอ้แบงค์
อะไร
มีคนกระตุก มีคน
มันกระตุกยังไง
มันมีคนกระตุกเลย
มีคนอยู่ป่ะครับ
ไม่เสียงคนคุยอะที่กูบอกมึงปะตั้งแต่ต้นไลฟ์ใช่มันมีมันมีมันมีแต่มึงได้ยินกับกูคนละจังหวะ
ใช่ป่ะแต่มันมีเสียง มันคือจังหวะอะไร มาเต้นในใจฉันเต้นแบบนี
เออ้ใช่จังหวะนี้แหละไอเวน
ฉันว่าเธอคงมีอาการใช่ไหมเดี๋ยวเนี่ยเฮ้ย
นี่ไงกูบอกมึงแล้ว
เฮ้ยจริงป่ะบัง
กูบอกมึงแล้วว่ามันมีคนกระตุก
เชี่ยแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้แบบต่อหน้าต่อตาเลยอะ
มันมีคนกระตุก
เชี่ย
มันสะบัดแบบเห็นเห็นเลยเหมือนตอนที่กูเห็นน่ะ
เชี่ยกูเจอผีกระสอบไอ้เหี้ยผีสมาร์ทฮาร์ทไอ้เวน คนเนี่ยโอ้ย กระจกมันแตกเอง
แล้วตรงที่กูเห็นด้วยตรงเนี้ย ตรงที่กูเห็นเลย
กระจกแตกเองไอ้สัส
ทุกคน
ไอ้เหี้ยโอ้โหชัดเลยไอ้สัส เฮ้ย
กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเจออะไรวะเนี่ย
ไม่แล้วมันต้องมีประเด็นไอ้ถุงกระสอบเนี่ย ไอ้แบงค์ไอ้สัส
เขาไอ้เหี้ยกูเจอผีสมาร์ทฮาร์ทเฉยไอ้เวน